ขอสวัสดีทุกท่านครับจาก ปั๊มปตทที่ Khao yai นะ Say hi from PTT gas station at Khao yai นี่เป็นปั๊มแรกครับก่อนจะขึ้น Khao yai This is the first gas station before you are going up to Khao yai Mountain. จะให้ดูอาหารนิดนึงครับ ไปดูไก่ทอดหาดใหญ่ พี่มีข้าวแกงไหม
ข้าวแกงยังไม่เสร็จตอนนี้มีข้าวหมกไก่
โอเค
มีต้มไอ้นี่
ครับ
เอาข้าวหมกไก่
มีต้มปลา
ไก่ทอดก็ได้
ต้มปลาโอ
ขายยังไงเอ่ย
มีอันนั้น30 35 40ครับ ครับเป็นเนื้อหน้าอกครับ มีอันนี้สะโพกครับ อันนี้กระดูกอ่อน
โอ้นี่น่ากินนะ อันนี้40เหรอพี่
ครับผม
เอานี้ให้ชิ้นหนึ่งครับ
ครับผมนะ
ในกระทะนานเปล่า
ไม่เกิน10 นาที เดี๋ยวอันนี้
แล้วน่องนี่ขายไงครับ
น่อง20 บาทครับ
ผมเอาน่องด้วยน่องหนึ่งครับ
ได้ อ๋อ ต้มกะทิปลาโอ
ครับ นึกว่ามีข้าวแกงเพื่อนเขาอยากทานข้าว
อ๋อเนี่ยต้มกะทิปลาโอออกแล้วครับ <laughs> ข้าวหมกไก่เสร็จแล้วครับ
แล้วก็ข้าวหมกไก่ก็เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
ข้าวเหนียว อันนี้ข้าวเหนียว
อ๋อไม่เป็นไรพี่เอาแค่นี้
ครับผม ได้60 บาทครับ
ครับ ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ก็จะชิมให้ดูครับ This is a grilled chicken from the south of Thailand but still in Khao yai Here you go. Delicious.
เข้มๆจังหน่อยแต่อร่อย A little bit salty. Very very good at PTT gas station Khao yai. Thanks for watching. หาที่นั่งก่อน เอ๊ะไม่ไหม้นี่อย่าไปกินนะ burnt เพลงเพราะ ขอลาไปก่อนครับ Goodbye.